เมื่อภรรยาสาวของผมในเกม ตัวจริงกลับเป็นไอดอลแสนน่ารัก ตอนที่หนึ่ง ทั้งเล่นทั้งร้องไอดอลของผม สวัสดีครับเพื่อนๆน้องๆ พบกับพวกเรา HCG TV วันนี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราไปรับชมกันดีกว่าครับ ลิน เธอจะรับคาสุเป็นสามีไหม สัญญาว่าจะซื่อสัตย์ต่อเขา ทั้งในยามสุขและยามยาก ในยามไข้และสบายดี จะรักเขาและให้เกียรติเขาชั่วชีวิตของเธอหรือไม่ รับค่ะ วันนี้จะเป็นหนึ่งในวันที่ผมจดจำไปตลอดชั่วชีวิต เพราะผมได้แต่งงานแล้ว ในเกม Dusky Plane เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ที่เน้นไปที่กราฟิกตระการตา ผู้คนที่มากมายหลั่งไหลเข้ามาเล่น เพราะการสวมบทบาทที่สมจริง ได้รับชุดที่ระลึก ทักซิโด ได้ไอเทมสำหรับแต่งงานแล้วไปลุย คาสุ ขอให้พวกเรามีแต่ความสุขแบบนี้ตลอดไปนะ อืม อื้อบ้าอื้อบออะไร วันดีๆทั้งทีพูดแค่นี้นะ แม่สาวเอลผมทองแสนร่าเริงคนนี้มีชื่อว่าลิน ผมได้พบกับเธอเมื่อสี่ปีที่แล้ว สวัสดีค่ะ ฉันชื่อลินนะ เพิ่งเริ่มหัดเล่นเอง ยินดีที่รู้จักนะคะ ผมได้สุ่มไปจับคู่กับเธอตอนลงดันเจียน ซึ่งผมก็ได้ทั้งสอนเธอเล่นเกมและทำความรู้จักกันไปด้วย ไม่นาน หลังจากเราได้เล่นร่วมกันบ่อยๆ ทำให้ผมและเธอยิ่งสนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆ หนึ่งปีผ่านไป นี่คุณคาสุ จะว่าอะไรไหม ถ้าเราจะไปฟาร์มของที่ดันเจียนกัน สองปีผ่านไป คาสุ วันนี้ไปไหนกันดี สามปีผ่านไป ปะตกปลากัน แต่ผมอยากคุณเมื่อ
ตกปลา
ยิ่งเราสนิทกัน คำพูดของเธอก็ยิ่งเปลี่ยนไป แทบจะบอกได้ว่าเธอคือเพื่อนสนิทที่สุดในเกมนี้ เรายังเหลือเหรียญตาอันสุดท้ายที่ยังไม่ได้นี่ แต่งงานกับคนที่รัก นี่ ลิน แต่งงานกันมะ อ่าอือและนั่นคือเรื่องราวของพวกเรานั่นเอง ตัดภาพมาที่ปัจจุบัน อ้าวทุกคน รับนะไว้สมศรีฉันได้ดอกไม้ด้วยแหละ ดีใจด้วยนะสมฤทัย ฮิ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 คาสุ ฉันรักนายนะ ขอบคุณนะ ต่อไปนี้คงมีแต่ความสนุกแน่ๆ อ่ะ เดี๋ยวฉันต้องไปนอนแล้วแหละ งั้นไว้เจอกันพรุ่งนี้นะคาสุ อืม ฝันดีผีรอบเตียง ลินซังได้ออฟไลน์ เล่นไปหลายชั่วโมงอยู่นะวันนี้ มีข้อความจากแชทของเกม Dusky Plains โอ้ ลินนี่ ขอบคุณสำหรับงานแต่งงานที่น่ารักวันนี้นะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะจ๊ะ คุณสามีสุดที่รัก แน่นอนคุณภรรยาผู้น่ารัก แล้วก็ส่งฮ่าต้องรีบนอนแล้วดิ พรุ่งนี้มีเรียน หวังว่าครั้งหน้าจะได้ไปขุดเหมืองกันนะ ว้าวอีเวนต์ใหม่กำลังจะมาแล้วนี่ เฮ้ยสมชาย เมื่อวานได้ดูมิวสิกวิดีโอของวง Star Miles เปล่า จะเหลือเหรอ พวกเธอโคตรน่ารักเลยวะโดยเฉพาะคุณมิสุกิ เฮ้ยไอ้บ้าพูดเบาๆหน่อยสิเว้ย เดี๋ยวเธอก็ได้ยินหรอก อ้าว พูดปุ๊บมาปั๊บ ดีนะเธอไม่รู้เรื่อง บอกเธอไปสิวะว่าเองชอบน่ะ โอ้มันพูดง่ายอ่ะ ไปบอกเองแม่ Star Miles เกิร์ลกรุ๊ปห้าคนที่กำลังเป็นที่รู้จัก และพูดถึงอย่างมากที่โรงเรียนของเรา หนึ่งในสมาชิกนั่นคือ มิซุกิ รินกะ ซึ่งเป็นนักเรียนในห้องของพวกเรา และขึ้นชื่อเรื่องนิสัยนิ่งๆเงียบๆ ผมจำได้ว่าวันเปิดเรียนวันแรก มีแต่คนพูดถึงแต่เธอที่โรงเรียน และพวกนั้นก็ไม่ได้พูดเกินจริง เพราะทั้งรูปร่างหน้าตา หรือท่าทางของเธอช่างสง่างาม สมแล้วที่สะกดสายตาทุกคู่ที่จ้องมอง ใบหน้าที่ดูเงียบขรึมและแน่วแน่ กริยาท่าทางที่เคร่งขรึมและเป็นระเบียบ บอกได้เต็มปากว่าเธออยู่คนละระดับกับพวกเราเลย เอาจริงๆ ฉันก็ไม่ค่อยชอบเธอเท่าไหร่ เพราะเธอเป็นคนพูดน้อยมาก พูดกับใครหน้าก็นิ่งตลอด มันไม่ดูเหมือนนิ่งและ มันดูเย็นชามากกว่า เอาน่า เธออาจจะไม่เหมาะไปคุยด้วย แต่แค่ชื่นชมห่างๆก็พอแล้ว แล้วฉันก็จัด Limited Edition ของอัลบั้มเธอไปแล้วด้วย อืมอืมไม่ต่างกับเราผ่านตังไปกับกาชาสินะ ติ้ง message จากเกม Dusky Plains หืม ลินส่งมาเหรอ คืนนี้เล่นกันเปล่า ได้เลย แล้วก็ส่ง ได้เวลาปฏิบัติภารกิจหลับยันคาบแรกแล้ว สำหรับเราคงไม่เสียเวลาไปนั่งดูไอดอลหรอก เล่นกับลินสนุกกว่า และแล้วก็มาถึงตอนเย็น อีหยังวะ ปิดปรับปรุงยันสองทุ่ม ถามจริง แผนของเราที่จะไปขุดเหมืองรอลิน หมดกันสร้างมากับมือ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบสามารถกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของพวกเรานะครับ ส่วนตอนหน้าจะเป็นอย่างไร ไว้มาดูกันคลิปหน้า ส่วนคลิปนี้พวกเราก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ